ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ มาอยู่กับผม FAROZER และพี่หลามมันนะครับ ก็คือวันนี้เซิร์ฟ Morgan เขามีอะไรใหม่เล่นครับ เดี๋ยวผมพาไปดู กด ทับ จี พี เอส ก่อนเลยครับขั้นแรก กดเขียนผิดทับ จี พี เอส แล้วก็ สถานที่ต่างๆก็ลงมาจนสุดเลยครับ คือกองสลากรัฐบาลอืม คืออยู่ไกลมากจากที่ผมอยู่นะ เปิดแผนที่มาดูครับโอ้โห คอนแบบฟันนู่นแต่ไกลมากครับนี่อะไร ผมยังขับไปได้อยู่ ไป ไปครับอืม ขี่ไปเลยครับ ปกติจะมีสีส้ม บอกว่าไปทางไหนใช่ป่ะแต่เดี๋ยวนี้มันบั๊กบั๊กบ่อยมากเลย ไม่ขึ้น คือเป็นเซิร์ฟ roleplay ที่ที่ดีนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยจะ roleplay เท่าไหร่ การขับรถอย่างนี้ โอ้โหความความไปได้อยู่ ลุยต่อครับโอ้ โห เอ้ยกดน้ำมันยังไงกดกดน้ำมันอะไร หมอซิ่งก็หมอซิ่งหลามซิ่งอยู่โอ้โหตัดได้จังหวะนี้ จังหวะนี้ไงอ๋อเฮ้ยลงความลงความอ๋อ อยากอยู่อ่ะไม่เป็นไรอยากมาอยู่ ทางดีๆก็ไม่จับไปทางรถไฟกันเลยทีเดียว ลุยไปต่อครับ ลุยไป อีกไกลครับถึงก็ขี่ตามทางรถไฟได้ครับ มันจะไม่มีรถไฟสวนมาใช่ไหมเนี่ยไปเลยนะจบเลยนะ เอาทางรถไฟมายังไม่เข้าถนนนะมา เข้าถนนแบบเต็มตัวแล้วจังหวะนี้ เลี้ยวซ้ายเข้านี่ปึ๊บ โอเค ก็ขับรถที่แบบดีดีเกิน ก็ต้อง เลือกไข่สีชมพูนี่ก็ได้ เลือกไม่ได้ครับ เลือกมาไข่สีเขียว ไข่ฟ้าส้มชมพูกด N หนึ่งพันบาทก็ซื้อลอตเตอรี่ในต้องกดตรวจดูก่อนนะครับ ได้สามล้านเลยอ่ะ อ๋อกดออกกัน กด N ใหม่ครับการซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ คุณต้องการกรอกเลขคุณต้องการซื้อสามารถซื้อตามเลขในชีวิตจริงได้ ผมจะซื้อเอ่ออะไรเดียว อืมซื้ออะไรวะ เจ็ดสาม เก้าหก ศูนย์ศูนย์แล้วกันไม่รู้ว่าผมซื้อมั่วไหม แต่วันนี้ผมซื้อแล้ววันที่ออกถ้าน่าจะผ่านไปวันหนึ่งแล้วจริง อย่าซื้อตามผมนะ ถ้าใครที่ผมทำอะไรไม่ได้ ก็เป็นไงกันบ้างนะครับชอบกันแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมฝาก กดไลค์กดติดตามแล้วกดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม วันนี้พี่หลังมาขอลาไปก่อน บ๊ายบายคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมดูด้วยล่ะ